มาแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ หมูเต็มปากแล้วครับ โอเคครับ โอเคนะครับ
จะมาอีกตัวนะครับโอ้โหดูตัวครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Burapa fishing นะครับ แล้วคุณก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับพ่อเฟิร์สคนเดิมนะจ๊ะ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปตกปลาสลิดกันนะครับ นี่ครับเราก็มากับน้าว่างอีกแล้ว
สวัสดีครับผม
น้าว่างตลอดนะครับผม
วันนี้พามาตกปลาสลิดนะฮะ ตกปลาสลิดหมายบ่อ บ่อกึ่งธรรมชาตินะครับเป็นบ่อ ชิงปาร์คนะฮะ รู้สึกว่าจะคันละร้อยนะครับ ปลาออกได้หมดนะครับ เป็นบ่อเหมานะฮะ ก็ยังไม่ทราบสถานที่แน่ชัดนะครับ เพื่อนเพื่อนที่ไปตกมาบอกมานะครับว่ามีปลาสลิดเยอะนะฮะ เขาได้กันเยอะวันนี้ก็เลยมาลองดูนะครับตอนนี้ก็กำลังขับรถไป
ครับ
เข้าหมายนะครับ ยังไม่รู้นะบ่ออยู่ตรงไหนนะแต่รู้ว่าอยู่แถวแถวโรงโป๊ะนะฮะ
แถวบ้าน
แถวแถวโรงโป๊ะฮะ แต่ยังไงตามชมนะครับผมไปเจอที่บ่อเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีเนาะว่าวันนี้เราจะแห้วกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
แต่วันนี้เตรียมตัวมาดีฮะ โอเคนะครับผม
ครับผม
โอเค เราลองดูตรงนี้กัน ตรงนี้น่าจะ เอ๊ะแต่นี่สวยกว่ามั้ง
ว่าจะตื้นเปล่าวะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับดูบ่อนะครับ สภาพบ่อดู เบิ่มเลยครับบ่อโอ้โห นี่ครับ ค่าคันหนึ่งร้อยนะครับปลาออกหมดนะครับ ครับสภาพบรรยากาศอู้ปลาขึ้นเต็มนะครับเหมือนจะเป็นปลาสวายน้อยนะครับ โอเคครับขออนุญาตไป เตรียมอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยว เจอกันนะครับเชิญครับ
Okay.
โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทำการเตรียมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ครับเดี๋ยวให้นาว่างมาอธิบายอุปกรณ์นะครับผมว่าเราต้องใช้อะไรบ้างในการตกปลาสลิดนี่ ครับผม
นี่นะครับ วันนี้เรามาตกปลาสลิดนะคันผมใช้ก็เล่นสองเจ็ดคันเวทอ่อนๆนะครับ สายก็เป็นสายสี่ปอนด์นะฮะสายเมนนะฮะ
นี่เล็กมากมั้ง
ทุ่นก็เล็กๆนะฮะทุ่นนี้ผมดัดแปลงมา <coughs> พอเอาทุ่น ทุ่นทั่วไปมาเหลาให้เล็กๆนะ
ให้
แต่ปกติผมจะใช้ทุ่นโฟมนะผมจะตัดโฟมโฟมทั่วไปครับเก็บมานะฮะโฟมสีขาวอะแล้วเรามา เอามีดมาหั่นให้มันเล็กๆอย่างเงี้ยฮะเราเจาะรูนะฮะแล้วเอาสายใส่ stopper ล็อกบนล่างนั่นนะฮะ
แค่นั้นครับ
แค่นั้นแหละฮะแล้วลงมาก็จะเป็นลูกหมุนตัวเล็กนะฮะ
Okay.
เห็นไหม
เล็กๆเน้นเล็กๆนะฮะแล้วก็ ชิ่ง ชิ่งนี้ก็ให้มันพอดีนะฮะ
มัน
อย่าให้มันยาวมากยาวมากมันก็ดีนะฮะแต่ข้อเสียคือบางทีมันกินมันเกินนะฮะปลาสลิดมันก็ตะกะนะฮะ
อ๋อ
อย่าสั้นมากสั้นมากมันก็ระแวงนะฮะมันจะใกล้ลูกหมุนตาเบ็ดก็
เล็กอะดูดิโคตรเล็กอะ
นี่นะครับ ผมใช้กามา
นี่
อิเซอร์แบบบิดนะฮะเบอร์หนึ่งนะฮะเบอร์หนึ่งเล็กสุดเลยครับ
ครับผม
<coughs> สายหน้าก็สี่ปอนด์เหมือนกันนะครับ
เหยื่อครับเหยื่อ
ครับ ส่วนเหยื่อวันนี้นะครับเป็นเหยื่อ
เหยื่อวิเศษ โอ้โห
มันหมูนะฮะมันหมูหมักไข่นะฮะ
มันหมูหมักไข่
สูตรนี้ผมก็ เอามาจาก ในเฟซ <laughs> เห็นเพื่อนๆเขาแชร์มาก็เลยเรามาลองมาดูนะก็ยังไม่เคยใช้นะปกติผมตกสลิดผมจะใช้ขนมปังกับไส้เดือนนะฮะพวกไส้เดือนพวกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะกุ้งฝอยกุ้งขาวก็ได้นะครับวันนี้มาลองดูมันหมูนะฮะกับขนมปังนะวันนี้เอามาสองอย่างเหยื่อ
ลำ
ก็อ่อยอ่อยเหยื่อด้วยลำทั่วๆไปนะโอ้โหขึ้นละขึ้นแล้ว
นี่ผมตกตรงนี้นี่
อ่อยเหยื่อทั่วๆไปนะเนี่ยนะผมจะตกหลุมนี้นะ
ให้นว่างตกมองนี้
โอเคนะครับดูนะฮะว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับ
ครับผม
โอเคนะครับคร่าวๆนะครับแค่นี้นะครับ
Okay.
นี่ครับผมก็จะมาตกตรงนี้ ตรงนี้นะจ๊ะผมตกตรงนี้ นี่ผมไปตกในเวิร์กนี้นะครับกินกันอ่อยไปแล้วโอ้ขึ้นเต็มเลยไหมเห็นปากไหม ในกล้องอาจเห็นไม่ชัดนะครับแต่นว่าตกตรงนี้โอเคครับ ลุยดีครับลุยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีดน้ำโอ้ย ไปแล้วไปแล้ว อืมหยุด เอาไว้เอาไว้จึ๊กไปแล้วไปแล้วตึ๊ก โอ้โหเชี่ยไม่โดน โอ้เสียดายครับเอาใหม่เอาใหม่ มาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่นะครับ ปลาสลิดโอ้โหตัวมันเริ่มเลยท่านผู้ชมดูดิ ฝ่ามือ มันหมูเต็มปากนะครับโอเคครับตัวแรกมันครับแก้ว ครับระวังโดนแล้วนะครับ
ดูไซส์ครับ
ฝ่ามือ
นี่สวยนะครับ
Okay.
เจ๋วครับเจ๋ว
ไปแล้วโอ้โหลงแตกเลยครับ ไม่โดนไง นี่นะครับระว่างนะครับได้แล้วครับผมโอ้โห
นี่ครับปลาทูครับได้ปลาหมอตัวใหญ่มาตัวนี่ฮะสลิดดูนะครับมันหมูเต็มปากเลยนะครับ
แพ็คคู่เลยอ่ะ
แจ๋วนะครับส่วนนี้นะครับ เราไปใช้ได้นะครับเดี๋ยว
นี่ครับ มาอีกตัวนึงจ้านี่ ไซส์สวยๆนะครับ โอเค
Okay.
แล้วเราจะกี้ลงไปแจกเลย มาอีกแล้วครับผม เห็นไหมเห็นไหมในกล้องเห็นไหมน่าจะเห็นนะในกล้อง นี่ สีงามงาม
นี่นะจะมาอีกตัวนะครับโอ้โหดูตัวครับเต็มปากครับ ตัวนี้ใช้เหยื่อนะ <laughs> ลองใช้เหยื่อมันกินนะฮะ ดูนะฮะน้องเฟิร์สตกนี้นะ
Okay.
ผมไปตกตรงนู้นอ่ะ
หนุนไปไหนก็ไม่รู้เขานะว่าง
นี่นะ ผมก็เดินไปมั่วซั่วนะครับ อืมตัวครับดูตัวครับ แจ๋วครับแจ๋ว
นี่นะครับท่านผู้ชมยังมาอีกตัวนึงนะครับนี่ ก็ชุนก็จะเงียบๆหน่อยนะครับนานๆตัวนึงนะครับก็ โอเคครับนานๆทีเด็ดไซส์ก็โอ้โห พอรับได้ครับ โอเคนะครับผม โอ้โหทุกคนเห็นไหมครับในกล้องโอ้โหขนาดนี้แล้วไม่โดน ขนาดผมจมวัดแรงเกินไปแน่ๆเลย นี่นะครับเหยียมไปไกลกัน มาแล้ว โดนจนได้ครับผมท่านผู้ชมเป็นไงล่ะ ไอ้เฟิร์สบอกเลยว่ามันต้องโดน เดี๋ยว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 หาไม่เจอโอเคนะครับ
Okay.
นี่นะครับหมาตัวนึงนั้นจ้าอยู่เฉยดิ นี่ เต็มปากนะครับเต็มปาก โอ้ ลุกเลยไม่เป็นไร ลุกเลยไม่มาแล้ว ลุกเลยไม่มาแล้ว เอาเลยครับ อ๋อ เฮ้ย สวิงสวิง คนไหน สุดยอดครับหน้าว่างของเรานะครับ
ถ่ายวีดีโอด้วย
ถ่ายดิ
Okay.
นี่ผมนั่งอยู่ตรงนู้นเห็นรถไหมโอ้โห ผมก็ว่าเสียงอะไร
ช้อน
มันเหนื่อย มันเหนื่อย คนเหนื่อยอ่ะนาโชว์หน่อย
เนี่ยกัดปลายางนะฮะ เต็มปากครับ
โอ้ เกือบโลมั้งเนี่ย ถึงโลไหม
ไม่ถึงครับสิบแปดขีดได้
โอเคครับก่อนจะ
เกี่ยวครับ
ก่อนจะกลับบ้านนะครับผมก็ เหนื่อย ก็เหนื่อยอะเหนื่อยจริง โอเคครับเดี๋ยวสักพักเราจะกลับบ้านแล้วเนาะก็ ไปดูปลาร่วงกัน โอเคไป
Okay.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของ คลิปนี้นะครับทริปเอ่อ ตกปลาสลิดนะครับผมครับสอบถามนะว่างครับ
ครับผม กับเอ่อ ที่บ่อ ภูผาตะวันนะครับที่นะฮะ บ่อตกปลาภูผาตะวันนะครับอยู่ที่ ตำบลลงโป๊ะนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับค่าคันคนละร้อยนะครับนะดูสภาพบ่อ
มันเป็นธรรมชาตินะครับ
เป็นเขาไม่ได้ปล่อยปลาครับเหมือนปลามันปล่อยมานานนะฮะแต่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ปล่อยเพิ่มอ่ะส่วนมากจะเป็นสวายนะครับ
มัน
สวายปลานิลก็มีนะไม่ทันนะปลาช็อกเกอร์เยอะมาก
ซ็อกเกอร์เยอะ
โอ้ช็อกเกอร์ ผมโดนกินอาหารวันนี้ขาดนะฮะเราใช้สายเล็กเนาะสี่ปอนด์ แล้วมันก็มีนะฮะปลามีอะไรอย่างเงี้ยปลาสลิดมันเลยเกิดเยอะนะฮะ ผมเห็นเพื่อนเพื่อนมาตกกันนะฮะเขาลงในในเฟซ ก็เลยลองมาดูนะฮะว่ามันกินไหมโอ้มันกินจริงนะฮะมีเยอะด้วยนะฮะ มีเยอะนะฮะมีเยอะครับกินหลุดหลายตัวขาดหลายตัวฮะนี่ฮะเรามาดูฮะปลารวมเรา
ใช่
นี่นะครับ
ปลารวมนะจ๊ะ
น้องเฟิร์สก็แพ้ตามเคยนะครับ
โอ้ จะดูตัวเองดิหนีไปอยู่ในขยะอะไรนู่นหมดเลย
นี่นะ
ดูให้เขาอยู่ตรงนี้นี่ครับปลารวมหลักวันนี้
และนี่ครับผมตีปลาช่อนได้มาตัวหนึ่งนะ
นี่ช็อตได้มาตัวหนึ่ง
นี่ครับปลาสลิดนะสลิดล้วนๆเลยนะฮะเออปลาหมอ ปลาหมอสองตัว
ปลาหมอสองตัว มีปลาหมอนี่มันเริ่ม
เนี่ยถ่ายดีๆดิ มันบังแสงเปล่าดูดิ สลิดฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสามตัวนะครับปลาสลิดนะ
แช่ถังอีกหนึ่งตัว
ใช่
ยี่สิบสี่ มันตาย
โอเคนะครับโอ้โหปลาสลิดสวยๆนะฮะนี่นะฮะฝ่ามือเล็กสุดก็จะเป็นประมาณนี้นะสามนิ้ว
ดูนะครับดูเองนะครับ นี่
แจ๋วครับแจ๋ว สนุกนะฮะคลิปนี้เนาะ
ครับ
ถือว่าแปลกใหม่
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับก็ถือว่าเป็นการแหวกแนวเนาะของช่องเรานะครับลองมาตกทำอะไรหลายๆอย่างดูแบบทำหลายๆคอนเทนต์ดูนะครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมก็
อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณครับ